ต้มซี่โครงหมูผักกาดดองนะคะเนี่ยค่ะให้เราใส่น้ำลงไปประมาณ1ลิตรนะคะตามด้วยเกลือแกงค่ะ รากผักชีนะคะ กระเทียมค่ะ พริกไทยบุบนะคะ และซีอิ๊วขาวค่ะรอให้น้ำซุปกลับมาเดือดอีกครั้งนะคะ เนี่ยค่ะน้ำซุปของเราเริ่มกลับมาเดือดอีกครั้งแล้วนะคะเดือดจัดเลยค่ะให้เราใส่ซี่โครงหมูลงไปได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะใส่ลงไปได้เลยค่ะตามด้วยผักกาดดองนะคะใส่ลงไปเลยค่ะตุ๋นด้วยไฟกลางนะคะค่อนข้างอ่อนเลยค่ะ 15-20 นาทีนะคะดองของเราเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวเราจะคนดูซี่โครงโหยซี่โครงก็เริ่มสุกแล้วค่ะให้เราชิมรสชาติได้เลยนะคะ รสชาติกลมกล่อมมากค่ะก็จะมีรสเค็มแล้วก็รสเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะกลมกล่อมมากๆซดร้อนๆโล่งคอเลยค่ะ หักหอมด้วยผักชีนะคะจะทำให้ส่งกลิ่นหอมมากๆค่ะ